อุ๋งอิ๋งติดหนึ่งมาแรงแล้วไง อวยซะเหมือนไม่มีใครติดหนึ่งมาแรงเลย แล้วทำได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอหนึ่งมาแรง โอ้โห สุดยอดมากเลย คอมเมนต์นี้นะที่สุดพวกสายเกลียนนะสายเกลียนต้องบอกว่างี้ ที่คอมเมนต์แบบนี้คงจะต่อมอิจฉาออกต่อมตาร้อนออก อุ๋งอิ๋งติดหนึ่งมาแรงแล้วไง อวยกันซะอย่างกับคนอื่นไม่เคยติดหนึ่งมาแรง มันเป็นประเด็นที่ต้องมาเล่าอะครับ เพราะว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะติดหนึ่งมาแรงเนี่ย มันเป็นความภาคภูมิใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของคนคนนั้น มันเป็นความภาคภาคภูมิใจของค่ายเพลงนั้น มันเป็นความภาคภูมิใจของนักร้องคนนั้นที่สามารถติดหนึ่งมาแรง YouTube ได้ หลายคนติดได้ก็จริงนะจริงไม่ปฏิเสธนะครับ อันนี้ไม่ปฏิเสธ การติดหนึ่งมาแรงมันเป็นพลังที่แสดงให้เห็นว่านักร้องคนนั้นมีคุณภาพ มีคนรัก มีคนติดตามนะไม่ใช่ติดหนึ่งมาแรงแล้วไงหรอก คนอื่นก็ติดได้จริงๆ ไม่มีใครติดไม่ได้หรอก แต่ว่าจะติดได้เท่านี้ไหมล่ะ ที่อวยไม่ได้อวยนี่คือพูดข้อเท็จจริง ใครจะติดได้เท่าน้องอุ้งอิงไหม ติดได้เท่าก็คือทุกซิงเกิลติดหนึ่งมาแรงหมดนะแล้วก็หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหมดทุกซิงเกิลนะ คนอื่นนะมีไหมติดหนึ่งมาแรงได้ไหมคนอื่นได้ คนอื่นติดหนึ่งมาแรงและยอดวิวเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ก็เป็นเรื่องของคนอื่นไง ช่อง YouTube ที่ทำข่าวเกี่ยวกับน้องเขาพูดถึงเรื่องน้องไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องคนอื่นนะเข้าใจด้วยสายเกรียนแม่ต่อมอิจฉาออกมันน่าจริงๆเลย <laughs> มันน่าจริงๆเลยคนคิดแบบนี้ก็มีด้วยเนาะแทนที่จะเป็นเขาเรียกมาให้กำลังใจชื่นชมกัน กลับมาถามว่าติดหนึ่งมาแรงแล้วไง คนอื่นก็ติดได้ก็ไม่ได้เถียงนะเขาพูดความจริงก็ถูกไง แต่ที่เรามาพูดมาเล่าเนี่ยมันเป็นกลุ่มของ เอฟ ซี ของน้องอิงต่างหากเราเราไม่ได้เล่านอกกลุ่มนะส่วนคนนอกกลุ่มเข้ามาดูแล้วมันรู้สึกไม่ดีก็ปัดทิ้งไปไปดูที่อื่นนะอย่ามาดูที่นี่ที่นี่เขาคุยกันเรื่องนี้ <laughs> แหมลุงละงึดแท้ งึดอย่างงึด งึดหลายแท้ นะประเด็นนี้เนาะ ก็ไม่อยากให้ให้มาคอมเมนต์แบบนี้อะไรเงี้ย ก็มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลก็จริงแต่ ก็น่าจะให้กำลังใจกันดีกว่าส่งพลังบวกให้กันและกันดีกว่านะครับ ที่มาพูดย้ำว่าน้องติดหนึ่งมาแรงสุดยอดยอดเยี่ยมดีมากเป็นหาคนไม่ได้เพราะว่าข้อเท็จจริงมันปรากฏแบบนั้นว่าน้อง ทำได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานมาจะสองปีแล้วไปดูหลายๆคนก็ติดหนึ่งได้ยอดวิวเยอะ สามสี่สี่สิบล้านสามสิบล้านแล้วติดเร็ว ยอดวิวเร็วขึ้นเร็วใช่ไม่ได้เถียงเลย แล้วตอนนี้เป็นไงอะ ตอนนี้ก็ ไม่มีอ่ะเพลงที่สองติดไหม เพลงที่สามติดไหม กว่าจะมาติดอีกหนึ่งมาแรงกว่าจะมียอดวิวเยอะอีกทีก็ใช้เวลาอีกนานมากแต่น้องเนี่ย ภายในสองปีเนี่ย เจ็ดแปดเพลงเนี่ยติดหนึ่งมาแรง YouTube ประเทศไทยหมดทุกเพลงแล้วก็หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวหมดทุกเพลง ก็ต้องน่าชื่นชมใน ในความรู้ความสามารถแล้วก็พลังที่ support น้อง ไม่ใช่บอกติดหนึ่งมาแรงแล้วไงป๊าดติดโต๊ะ ไม่แล้วไงนะครับนะ ก็จะพูดในฐาน เอฟ ซี ของน้องนะ อยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆมันมีความสุข ของคนทำคลิปของคนทำช่องเกี่ยวกับ น้องอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ฐาน พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องอิง นะ ส่วนใครต่อมอิจฉาตาร้อนขึ้นก็ปัดไปที่อื่นนะครับ <laughs> โอ้ตอนนี้ก็ สลับกับรายการ โหนกระแสเนาะ ก็ติดหนึ่งมาแรงลงไปสองขึ้นมาหนึ่งใหม่ลงไปสองขึ้นมาหนึ่งใหม่อยู่อย่างเงี้ยสองสามช่วงแล้วนะครับ ในในประเภททั่วไปนะส่วนประเภทเพลงก็ต้องพูดข้อเท็จจริงว่า ยังไม่สามารถติดหนึ่งมาแรงข้ามเพลงของโลเซ่ไปได้นะครับ ยังติดอยู่เพลงโลเซ่ไปเกือบเกือบสองร้อยล้านวิวแล้ว ของน้องเอ่อตอนนี้ล้านสี่แสนวิวใน หนึ่งวันคือ ยี่สิบ สามสิบชั่วโมงเกือบเกือบสามสิบชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ถือว่าสุด คนหนึ่งในวงการหมอลำสุดคนหนึ่งในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่สามารถรักษามาตรฐานหรือเจ้าแม่หนึ่งมาแรงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ได้ รวมทั้งสุด หลายๆคนก็คือฐานพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ช่วยกันโหวตช่วยกันเชียร์ช่วยกันแชร์ให้ลูกสาวนี่คือสุด ส่วนคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเนาะอย่าไปว่าเขาเลย <laughs> อย่าไปว่าเขานะเขาอาจจะไม่มีความสุขหรือมีความสุขในการคอมเมนต์แบบนี้ก็ได้ นะเราก็เอาแต่พองาม เอาตามความสุขของเราวันนี้เป็นวันหยุดวงของลูกสาวเนาะลูกสาวก็ยังร้องเพลงให้เราฟังนะไลฟ์สดช่องพ่อกรรชัยกิน หมูกระทะไปทำไปนะช่วงวันนี้วันเดินทางของสาวน้อย หรือวันหยุดหนึ่งวัน ก็ต่อไปก็จะมีงานต่อขยับไปอีกเนาะนี่แหละครับ การที่ คนจะเด่นจะดังก็ต้องมีคนที่รักคนที่ไม่รัก เป็นสัจธรรมของ ชีวิต ในร้อยคนไม่มีใครรักเราหมดทั้งร้อยหรอกอาจจะมีคนไม่รักเราสักคนสองคนเราก็อย่าไปใส่ใจใส่ใจคนที่รักเราดีกว่า ประเด็นที่มันเป็นดราม่าดราแมะก็ปล่อยมันไป ไปประเด็นที่เรามีความสุข <laughs> ถ้าอยู่กับดราม่าดราแมะนี่ปันนี้ไม่ไปไหนนะครับตกกระป๋องตกโน่นนี่นั่นไปแล้ว ฉะนั้นขอให้พวกเรามีความสุขกับลูกสาวโฟกัสที่ลูกสาว ทำดีเพื่อลูกสาว ต่อสู้ และทุ่มเทเพื่อลูกสาวของเราใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> ไอ้ส่วนว่า ติดหนึ่งมาแรงแล้วไงคนอื่นก็ติดได้ ช่างมันเถอะนะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะไปที่อื่นซะ <laughs> ไปที่อื่นซะ เราจะได้ มีความสุขกับ ลูกสาวเรา นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่นี่นี่ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว เหลืออีก สี่พัน สี่ร้อย คนติดตามจะครบ หนึ่งแสน ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยเลยครับ คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย ฮ่าฮ่า